เฉาก๊วยทำเมนูอะไรได้บ้าง ถ้าป้าตอบได้เรามีรางวัลให้
ทำเมนูก็เฉาก๊วยนมสดเฉาก๊วยหวานเย็นเต้าถึงก็ได้ได้ทุกอย่างแต่น้ำตาลทรายแดงก็กินเปล่าๆก็ได้
อืม เคยกินไหมเฉาก๊วยเต็งหนึ่ง
โอ้ขายด้วยสิคะป้าเป็นคนขายด้วยนะ
เฉาก๊วยเต็งหนึ่งอ่ะมันแตกต่างจากเฉาก๊วยยี่ห้ออื่นยังไง
เต็งหนึ่งมันเหนียวเข้มข้นกินแล้วมันเหนียวหนุบ
โอเค ป้าตอบถูกนะคะ ป้ารับไปเลยเฉาก๊วยน้ำเชื่อมหนึ่งโหลค่ะ เอาไปกินหน้าร้อนนี้นะ จะได้สดชื่นเฉาก๊วยทำเมนูอะไรได้บ้างคะ
เฉาก๊วยเหรอคะเฉาก๊วยนมสดค่ะ น้ำแข็งใสค่ะเฉาก๊วยน้ำเชื่อมอร่อยมากเลยค่ะ
เคยกินหรือเปล่าเฉาก๊วยเต็งหนึ่ง
ทานประจำค่ะ
โอเคเก่งมากเลยงั้นหนูให้ไปเลยนี่ยกโหล
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ
เฉาก๊วยสามารถทำเมนูอะไรได้บ้าง ถ้าป้าตอบได้สามข้อรับไปเลยค่ะเฉาก๊วยหนึ่งโหล
น้ำแข็งใส ชานมไข่มุก เอ่อเต้าหู้นมสด
อ่าแล้วเคยกินไหมเฉาก๊วยเต็งหนึ่งอ่ะ
เคยค่ะเคย
ป้าตอบได้นะคะ รับไปเลยค่ะเฉาก๊วยหนึ่งโหลเฉาก๊วยสามารถทำเมนูอะไรได้บ้าง
เฉาก๊วยนมสดเฉาก๊วยชาไทยเฉาก๊วยกาแฟเฉาก๊วยโกโก้โรยหน้าได้หมดเลยเอามาแทนไข่มุกลดต้นทุน
แล้วเคยกินเฉาก๊วยเต็งหนึ่ง
เคยกินค่ะ
พี่ตอบได้ครบสามข้อนี่ค่ะรับไปเลยค่ะรางวัลเป็นเฉาก๊วยน้ำเชื่อมนะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เพียงแค่ตัดฉีกเทใส่น้ำแข็งก็สร้างกำไรได้แล้ว โอเค
ค่ะ